งานนี้ฟิต ชิดติดขอบเลยนะครับผม <laughs> เสียเท่าไหร่ไม่ว่านะครับผมอย่าให้เสียชื่อช่างเลี่ยมพระพอครับผม อันนี้กว่าจะปั๊มแล้วก็ทำให้เป็นสันได้ก็หมดไปเยอะเหมือนกันนะครับผมเห็นเป็นงานเล็กๆแต่ความยากไม่เล็กนะครับผม <laughs> อันนี้ก็หมดไปสิบกว่าฝาอยู่นะครับผม เสียเท่าไหร่ไม่ว่าอย่าเสียชื่อช่างเลี่ยมพระก็พอครับผม สวัสดีครับช่างแงซาย DIY ครับผมฝากกดไลค์กดติดตามแอดเป็นเพื่อนด้วยครับผมอันนี้ก็ test น้ำให้ดูนะครับผมว่า เลี่ยมพลาสติกกันน้ำแล้วนะครับผมไม่ใช่ถุงซิปนะครับผมไม่ได้ตะไบขอบพระไม่ใช่ถุงซิปเลี่ยมกันน้ำโดยพลาสติกกันน้ำร้อยเปอร์เซ็นต์อ่า เดี๋ยว สแกนนิดหนึ่งโอเค อ่าน้ำยาไม่ลงขอบทั้งสี่มุมนะครับผมอันนี้ติดน้ำยาแล้วเรียบร้อยตรงนี้เป็นพลาสติกนะฮะอ่าไม่ได้ตะไบขอบพระนะครับอ่าให้ดู ตรงนี้ก็ยังเป็นสันขอบพระอยู่อ่าดูให้ชัดๆใส่เรียบร้อยแล้วยังหลวมครับยังหลวมเอาพระใหญ่กว่านี้มาได้นะครับ <laughs> ไม่ได้ท้าครับผมแต่อย่าเอามาเลยงานนี้ก็ถือว่าเป็นงานยากอยู่ตรงนี้จะชนนิดนึงไม่ชนจมูกนะจมูกไม่ชน แต่ฐานล่างชนเหตุผลที่ฐานล่างชนก็เพราะตรงนี้ครับ มุมบังคับฐานเขาอยู่ กรอบนี่เรียกว่าพอดีพอดีเลยถ้าเอาเล็กกว่านี้เรื่องนี้ก็คงจะทำให้ไม่ได้ พอมันฟิตชิดติดขอบเลยพยายามทำ ถือว่าเป็นงานยากที่สุดของช่างเลี่ยมพระเลยตั้งแต่ผมทำงานมางานนี้จัดว่าเป็นงานยากความเสียหายเยอะมากก็ ราคา ราคาการเลี่ยมกับความเสียหายที่เกิดขึ้นก็เหมือนกับว่าไม่ได้กำไรหรอกครับแต่ว่าศักดิ์ศรีของช่างเลี่ยมพระมันค้ำคออยู่นะครับผมต้องทำให้ได้ ก็ขอบคุณครับสำหรับการติดตามคลิปครับ